ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็วันจันทร์ที่ 15 มกราคม 2567 นะครับเนาะ ครับวันนี้พ่อเตรียมภาพมาสรุป ก่อนคุยกันก่อนหวยออกเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนานะครับ ครับพ่อเตรียมไปเร็วๆหน่อยนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีหลายสำนักนะครับของพ่อเตรียม นะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจากของปู่578นะครับ ครับอันตัวเลขพ่อแต้มสีบัวไลได้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวไหนเขาก็เอานะครับพ่อแต้มเจ้าตัวเลขวิ่งนะครับจดไปคือเก่านะพี่น้องเนาะ ครับปู่578วิ่ง5ตัวเดียวนะครับ ครับ56 57ก็มักตัวเลขเอาได้พี่น้องเด้อเรียกกันเป่ากันเบิ้ลก็มีเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่578เนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์ชมพู่ บนล่างวิ่งโลด4กับ5นะครับ ครับพ่อเตรียมจะจดเอาตะเลขวิ่งนะพี่น้องเด้อพี่น้องส่วนจับคู่เข้ามาเข้าก็เอาตัวใด นะครับเนาะก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ เอาขอเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู578แล้วก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ชมพู่นะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ครับสุดใจพารวยเลขวิ่งนี่ก็เดินดีนะครับของสุดใจ มาใกล้ๆหน่อยพี่น้องเนาะ ครับสุดใจพารวยบนล่างวิ่งโลด7กับ8นะครับ7กับ8ครับส่วนจับคู่ก็เน้น5 7 5 8เนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็เอานำนะครับ เอาขอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยางบนล่างวิ่งรูด8กับ5นะครับ8กับ5ครับส่วนจับคู่กันเน้นที่8 4 4 5เนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวบนเน้นเพิ่นเข้ามาเข้าก็เอานำนะครับ ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู07นะครับ ปู07บนล่างวิ่งรูด6กับ2นะครับ6กับ2ส่วนจับคู่ก็ตามนี้ได้พี่น้องเด้อตัวกัน2266นะครับเนาะ ครับพอเตรียมข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆเนาะครับเนาะปู07นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อมักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทาง ขับบนวิ่งรูด8กับ9นะครับ ล่างวิ่งรูด7กับ8ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้องเด้อ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับนะครับฉะนั้นแล้วเราจะลืมกลับตัวไว้นำนะครับมักชอบตัวใด ครับ เอาขอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนพี่ไม้ อาจารย์เซียนพี่ไม้งวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะครับเนาะ เข้า24ตรงๆวันนี้มี24อีกพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ2นะครับ ครับส่วนจับคู่ตัวเน้นเนาะครับเนาะพอเตรียมท่าสีไว้ นะครับ ครับพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนพี่ไม้เนาะครับเนาะส่วนเลข3ตัว4ตัวก็เบิ่งเอาได้พี่น้องเด้อ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชนี่งวดที่5นี่งวดนี้พี่น้องคันเข้าอีก ครับบนล่างวิ่งโลด5กับ6นะครับ ส่วนจับคู่ก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเลขบ่หลายหางเลยแต่มันเป็นเลขกลับตัวกันไปซื่อ นะครับ ครับพอเตรียมกับข้อกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชเนาะครับเนาะคอยปังๆอีกงวดนี้ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย เซียนหนองคายเลขวิ่งกับบหลุดจังหวัดนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่มีหลุดนะครับ วันนี้ก็บนล่างวิ่งรูด5กับ6นะครับ ครับส่วนตัวเน้นก็โอ้ยเหลือ2หางเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ล่ม ครับเอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เมง ครับอาจารย์เมงงวดที่มานมากก็เข้าตรงๆนะครับเด้อ24ครับ งวดนี้อาจารย์ไหนมาบนล่างวิ่งรูด8กับ6นะครับ8กับ6นะครับก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เหม่งเนาะครับเนาะพ่อแต้มไปเร็วจังหน่อยครับมันหลายสำนัก สรุปตัวเลขนำพี่น้องเนาะครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ปู่ศรีสะเกษนะครับ ปู่ศรีสะเกษนี่บนล่างวิ่งรูด4กับ5นะครับ4กับ5ส่วนจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้องเด้อตัวกันนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกันเนาะครับเนาะ ครับงวดนี้ก็4 7 4 4 4 0ตัวกันนะครับ เอา แคปหน้าจอครับผม ครับก็เตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาล เซียนป่าตาลบนล่างวิ่งรูด5กับ7นะครับ5กับ7ส่วนตัวเน้นตัวบ่เน้นเก่าได้พี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับนะครับตัวบ่เน้นนะครับ ครับเฮามักไปได้เฮากับพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนป่าตาลนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะครับปู่สมหวังงวดที่ผ่านมากะเลขวิ่งเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดนี้ปู่ให้มาบนล่างวิ่งรูด7กับ0นะครับ7กับ0ครับส่วนจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับเตรียมขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่นอนนา พ่อแหล่นอนนากะบนล่างวิ่งรูด8กับ6นะครับ8กับ6 ครับ ส่วนจับคู่ก็ตามนี้ได้พี่น้องเด้อ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนนาดี บนล่างวิ่งโลด8กับ7พี่น้อง8กับ7 8กับ7นาะครับเนาะส่วนจับคู่ก็ตามนี้นะพี่น้อง ครับพ่อเตรียมก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนาดีเนาะครับเนาะขอให้เขาปังๆงวดนี้ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อสุดท้ายท้ายสุดนะครับก็คือของพ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับของพ่อแต้มก็สิบ่ได้เว้ากันยากดอกสูตรเฮาก็เบิ่งนำกันแล้ว ครับแต้มวิ่ง5กับ6เนาะพี่น้องเนาะ5กับ6ครับ เอาผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ ครับพ่อแต้มพามานับตัวเลขนะครับบัดนี้ ครับว่าส้นตัวใดกันหลายก็กันเนาะครับเนาะ ครับ ใส่กระดาษใบน้อยๆนี่แหละแต่ว่าก็ใส่ใบหนึ่งอีก ครับ2ใบ ครับพ่อแต้มเริ่มจาก0เนาะพี่น้องเนาะ0นี่มี1 0นี่มี1บ่เอานะครับ มานี่1 1นี่บ่มีเลยนะครับ มานี่เอา2 2นี่มีบ่2มี1มี2 2มี2คะแนนบ่เอานะครับ3 3นี่บ่มีเลยนะครับ บานี้4นะครับ4นี่มี1มี2 4มี2ก็บ่เอานะครับ คะแนนหน่อย บานี้5นะครับ5นี่มี1มี2มี3มี4มี5มี6มี7มี8นะครับ5นี่มี8คะแนนนะครับ5 1 2 3 4 5 6 7 8 5นี่มี8คะแนนนะครับ มานี่6พี่น้อง6 6มี1 2 3 4 5 6 6มี6คะแนนนะครับ6 1 2 3 4 5 6 6มี6คะแนนนะครับส่วน7นะครับ7นี่มี1 2 3 4 5 7นี่มี5คะแนนนะครับ1 2 3 4 5 7นี่มี5คะแนน อันนี้8พี่น้อง8นี่มี1 2 3 4 5 6 7 8 8มี8คะแนนนะครับ8 1 2 3 4 5 6 7 8 8มี8คะแนนส่วน9นะครับ9นี่มี1 9มี1คะแนนบ่เอานะครับ9มี1คะแนนไม่เอาบานี่ เด่นสุดนะครับ5กับ8ลอง7กับ6เดี๋ยวเขาเตรียมเขียนใส่ใบนี้ให้นะพี่น้องเนาะ เด่นสุด5กับ8ชัดเจนบอกพี่น้อง ลอง6 6กับ7นะครับเอาเด่นสุดๆเลยพี่น้อง ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเด่นสุด5กับ8นะครับ5กับ8 8คะแนน8คะแนนเท่ากัน นะครับส่วนอันนี้5กับ6ตัวรองลงมา เอาเด่นสุดได้พี่น้องเด้อ5กับ8นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกกราบขอโทษขออภัยหลายนะครับเด้อ เอาก็ลองมึงไปจับคู่กันเบิ่งนะพี่น้องพ่อแต้มเขียนตัวเด่นให้ซ้ำนี่แหละเนาะครับเนาะ เด่นสุด5กับ8รอง6กับ7นะครับขอให้เขาแห้งๆขอให้ปังๆเนาะครับเนาะ ครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อ ที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บใหญ่ใด ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยลาวพัฒนาออก ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม